ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA 15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนกับ FIFA 15 PACK OPENING อีกตอนนะสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะก่อนหน้านี้มันมีพวกแพ็คแบบว่าแพ็คละแสนแพ็คละแสนอะไรเข้ามาแต่ว่าผมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า PSN มันล่มไปประมาณ 2-3 วันเลยมันโดนแฮกเกอร์แฮกอะทำให้ PSN มันล่มนะฮะเชื่อมต่อออนไลน์ไม่ได้นะฮะเซ็งเลยนะฮะเรียกได้ว่าเซ็งแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้เรามาลุ้นกันแบบว่าชิลๆแล้วกันนะฮะเป็น rare gold pack แพ็คละ 25,000 นี้ด้วยกันแค่5แพ็คเท่านั้นนะฮะ เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผม แพ็คแรก มา Come on มาโอ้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 กรีซมันกรีซมันกรีซมันอีกแล้วอ่ะกรีซมันอีกแล้ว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 กดโอ้โอ้ กรีซมันอีกแล้วตัวที่สองแล้วไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งตัวเลยตัวที่สองมาได้ไงวะ โอ้โห แพ็คแรกครับผมกะว่าชิวชิว กะว่าชิวชิวกริสมัน inform มาครับ สุดยอด เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ เอาละครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ กูไม่ต้องการอะไรอีกแล้วผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเข้าใจป่ะ เอาแพ็คต่อไป โอ้ มา ช่วงนี้ก็ดวงดีว่ะ มา กาเซ่มาริโอกาเซ่มาริโอกาเซ่โอ้โหตัวมัน20,000 กว่าเองไอ้ที่จริงๆมันประมาณ 4-5 หมื่นนะฮะโอเคครับโอเคครับมาริโอเกอเซ่แพ็คแรก inform กริสมันแพ็คที่2มาริโอเกอเซ่ เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้น มาแล้วอู้โอเบนาทีไอ้เหี้ยเอ้ยมา เร็ว ไม่เร็วเลยว่ะ อาดาตูลานนะฮะกับลิสไตเนอร์มีข่าวกับแมนยูอยู่นะฮะสเตฟานลิสไตเนอร์อาดาตูลานก็โอเคว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแพ็คสุดท้ายนะฮะจะอะไรออกมาก็ไม่สนใจแต่ถ้าเกิดออกมานี่จะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าบึ้มที่สุดละบึ้มที่สุดละขอเลย inform อะไรก็ได้ซิลบาก็ดี มาเข้ามา โจนาธาน คุยเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชม pack opening ในตอนต่อๆไปนะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่ Facebook FIFA ท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ สอนว่าไง สอน จ่ายเข้าวะ AEC ประสานงาน AEC